สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อย่ามาหลอกประชาชน เสรีพิศุทธ์จวกประยุทธ์ สร้างภาพว่าอยู่ภายใต้กฎหมาย เย้ยมีปัญญาทำอะไร ปมยึดอำนาจบริหารโควิด ที่รัฐสภา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สั่งปรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยเป็นเงิน หกพัน บาทว่า เรื่องนี้ต้องไปดูประกาศกรุงเทพมหานคร ซึ่งออกวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา น่าจะให้เวลาชาวบ้านบ้าง ควรจะระบุให้ชัดเจนว่ามีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ และควรประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบอย่างทั่วถึง เพื่อเตรียมตัว เพราะตอนนี้ประชาชนยังไม่มีจะกินเลย แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเสียค่าปรับ ส่วนกรณีของพลเอกประยุทธ์ ตนเข้าใจว่าเป็นการสร้างภาพว่าเป็นผู้รักษากฎหมาย จึงเสียค่าปรับ หกพัน บาท ถ้าจริงควรจะทำเหมือนประชาชนทั่วไป ไม่ควรใช้ศักดินาไปเรียกผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาเสียค่าปรับถึงที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แสดงตัวว่าทำตามกฎหมาย ตนไม่เชื่อ เพราะนายกสร้างภาพเก่ง ทำเป็นรักษากฎหมาย แต่ขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และร่างพรบประชามติพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่ารวมถึงรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา สี่สิบเจ็ด ระบุว่ารัฐจำเป็นต้องป้องกันโรคระบาดและรักษาให้กับประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ถามว่าพลเอกประยุทธ์ทำได้หรือไม่ เรื่องการป้องกันทำได้โดยการแจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชน แต่รัฐกลับไม่ดำเนินการในเรื่องนี้ เมื่อประชาชนไม่มีหน้ากากอนามัยใส่ก็ถูกปรับอีกทั้งที่ตอนนี้การแพร่ระบาดรุนแรงกว่าสองครั้งที่ผ่านมา ส่วนการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลตอนนี้ที่มีโรงพยาบาลสนามไม่ทันต่อเหตุการณ์ รวมถึงเรื่องการฉีดวัคซีน ทุกคนต้องได้ฉีดฟรี และตอนนี้ทุกคนก็อยากฉีดแล้ว มาร้องเรียนให้ตนช่วย ตนถามว่าจะช่วยได้อย่างไร เมื่อตนก็มีเพียงแค่หนึ่งสิทธิ์ในการฉีดวัคซีน โดยไม่สามารถโอนโควต้านี้ให้ใครได้ เนื่องจากทางสภาได้กำหนดไว้ว่าผู้ที่ต้องมาฉีดจะต้องเป็นสสและสวเท่านั้น เมื่อถามว่าหลายฝ่ายเรียกร้องให้นายกรับผิดชอบลาออก พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าการแพร่ระบาดหนักสี่ครั้งที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์ทำอะไรบ้าง ทุกครั้งการแพร่ระบาดเชื้อโควิดเกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐทั้งนั้น ไม่ใช่ประชาชน เป็นเพราะการปล่อยปละละเลย และการแสวงหาผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่รัฐ แต่พลเอกประยุทธ์ทำอะไรไม่ได้ จึงเชื่อว่าไม่สามารถปกครองประเทศได้ มีอำนาจปลดรัฐมนตรีได้ แต่ก็ไม่ปลด แต่ส่งตัวแทนออกมาด่า ถามว่ากล้าปลดหรือไม่ เพราะถ้าปลดพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ไม่ได้ ห่วงแต่ตนเองอย่างเดียว กลัวไม่มีอำนาจ ถามว่าเจ็ดปียังไม่พออีกหรือ เมื่อถามถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์ออกคำสั่งยึดอำนาจการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ไว้ที่ตนเองทั้งหมด พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าเรื่องยึดอำนาจบริหารโควิดนั้น ตนจะบ้าตาย เพราะคนเรามีหนึ่งสมองและสองมือ ถามว่าจะมีปัญญาสักแค่ไหน ควรแบ่งกระจายอำนาจให้ผู้อื่นทำเหมาะสมแล้ว ถามว่าประเทศทั้งประเทศจะทำอย่างไรคนเดียว เพราะประเทศที่เจริญเขาไม่มีแบบนี้ โดยเฉพาะการให้ทหารเข้ามาควบคุมดูแลการบริหารควบคุมโควิด สิบเก้า และงบประมาณของประเทศ สามแสน กว่าล้านบาท ควรใช้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด ไม่ใช่นำไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ และในร่างพรบงบประมาณก็ยังมีอีก ถ้าคิดถึงประชาชนจริงๆ ต้องยุติเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆที่ไม่สำคัญ เพราะตอนนี้เรื่องโควิดสำคัญที่สุดควรทุ่มเงินซื้อยาและวัคซีนให้ประชาชนมากที่สุด แต่ตอนนี้กลับไม่มีอนาคตและเกรงว่าจะไม่ทัน เพราะตอนนี้ประชาชนเสียชีวิตรายวัน เมื่อถามถึงกรณีที่กองทัพบกยืนยันว่ายังจำเป็นต้องจัดซื้อยุทโธปกรณ์ตามรายการ เพราะมีข้อผูกพันตามสัญญา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าไม่จำเป็น โดยเฉพาะการใช้งบประมาณผูกพันข้ามปี สามารถขอผ่อนชำระได้ หรือชะลอการจ่ายได้ ดังนั้นอย่ามาหลอกประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ